ไปแกะดูเองว่าสั่งอะไรมา ตัวเองนั่นแหละ ถ้าตัวเองไม่สั่งแล้วใครจะสั่ง คนเดี๋ยวน้องอั้มกลับมาจากโรงเรียนอ่ะ เราจะมาแกล้งน้องอั้มกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแกล้งดุนางว่านางอะไปเอฟของอะไรมาก็ไม่รู้ แต่ของในกล่องนี้คือของที่นางอยากได้ มาแล้วค่ะ แล้ววันนี้กลับกับรถรับส่งจ้า
ตักโทรศัพท์ติดไหม
เรื่องสอบเอาไว้ก่อน นี่ ไปสั่งอะไรมา ยอดเยอะมากเก็บเงินปลายทาง
ไม่ได้สั่ง
แล้วมันจะมาได้ไงถ้าตัวเองไม่ได้สั่งอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้สั่งอ่ะ
ไปแกะดูเองว่าสั่งอะไรมา ตัวเองนั่นแหละ ถ้าตัวเองไม่สั่งแล้วใครจะสั่ง ถามทุกคนในบ้านแล้ว
ไม่ได้สั่งอ่ะ
ไปแกะดู ไม่ได้สั่งแล้วจะมาได้ยังไง
ไม่ได้สั่ง ไม่สั่งให้น้องเหรอ แม่
อย่ามามั่วตัวเองแอบสั่งเองหรือเปล่าเธอ
ไม่ได้สั่ง
อย่าขอร้อง
แม่สั่งให้น้อง เขาจะกินอะไร นี่เดี๋ยว ว้าวอุ้ย สวยมาก
อะไรอะ
น้ำหอมสกัด เย้คุกสิวอยู่ แม่ สั่งให้ก็ไม่บอกกันนะ เฮ้ย รักแม่ที่สุดเลย
แม่ไม่ได้สั่ง
น้องก็ไม่ได้สั่งเหมือนกันแม่สั่งน้องรู้เฮ้ย ขอบคุณค่ะ ใส่ให้จุใจไปเลยฉีดไปเลยคุกกินเนื้อกินไปเลย อุ้ยแม่ไม่กินไหมด้วยไม่กินไหม
อันไหนคือกินใหม่ อันไหนคือกินใหม่ อันไหนคือกินใหม่
อันนี้ของพี่กรณ์กินไหมแต่อันนี้ไหม อันนี้ไม่ก็อันไหนอะอุ้ย อุ้ยอันนี้ไม่มีเลย
มีกี่กลิ่น
กินไหม
เดี๋ยวมารีวิวให้อีกหนึ่งคลิปว่ามีกลิ่นไหนบ้าง
เก้ากิน เก้ากิน